DNA ดำเนินการเข้ารหัสสำหรับสายพันธุกรรมนี้ เกลียวของมันประกอบด้วยเส้นใยใยแก้ว ที่มีการเข้ารหัสด้วยแสง ซึ่งเป็นเส้นใยใยแมงมุมขนาดเล็ก ที่มีข้อมูลในลักษณะเดียวกับระบบใยแก้วนำแสง เสาแห่งแสงที่คุณใช้กระตุ้นตัวเอง และนำข้อมูลเข้าสู่ร่างกายของคุณ ก็ประกอบด้วยเส้นใยที่เข้ารหัสแสงเช่นกัน ฟิลาเมนต์ที่เข้ารหัสด้วยแสงเหล่านี้ บรรจุข้อมูลและข้อมูลจำนวนมหาศาล ร่างกายของคุณก็เต็มไปด้วยสิ่งเหล่านี้ เมื่อรวมเข้าด้วยกันและวางในตำแหน่งที่แน่นอน ฟิลาเมนต์ที่เข้ารหัสแสงจะทำงานร่วมกัน และเปิดเผยข้อมูลที่เหมาะสมกับประวัติศาสตร์ที่พวกมันมีอยู่ เส้นใยที่เข้ารหัสด้วยแสงภายในร่างกายมนุษย์ คล้ายกับห้องสมุดขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นห้องสมุดที่ใหญ่โตมากจนสามารถเล่าถึงประวัติศาสตร์จักรวาลของคุณได้ ในช่วงประวัติศาสตร์ของโลก มีสัตว์หลายชนิดอาศัยอยู่ที่นี่ คุณได้โน้มน้าวตัวเองว่า มนุษย์มีถิ่นกำเนิดบนโลกใบนี้ มนุษย์ถูกวางไว้ที่นี่ ผู้คนต่างตกตะลึง เพราะพวกเขากำลังจะค้นพบรูปแบบโครงกระดูกของสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างกันมาก ในไม่ช้าสิ่งเหล่านี้ บางส่วนถูกค้นพบแล้ว โดยเฉพาะในอเมริกาใต้ แม้ว่าจะถูกเขียนขึ้นในหนังสือพิมพ์แท็บลอยด์ของคุณ และส่งต่อให้เป็นเรื่องหลอกลวง หรือเก็บไว้เป็นความลับอย่างน่ากลัว เมื่อจิตสำนึกของมนุษยชาติเพิ่มขึ้น เป็นความถี่ของการเปิดรับ และระบบประสาทของมวลจิตมีความสมดุล จนถึงจุดที่สามารถเปลี่ยนกระบวนทัศน์ได้ โลกจะเปิดเผยความลับของมัน ด้วยวิธีการต่างๆ เช่น รูปแบบสภาพอากาศ การเปลี่ยนแปลงของโลก การค้นพบทางจิต และอื่นๆ คุณจะค้นพบประวัติศาสตร์ใหม่ทั้งหมด งานที่คุณมีต่อหน้า คือสั่งการ ตั้งใจ และวิวัฒนาการ DNA ของคุณ อย่างมีสติ การบังคับบัญชา เต็มใจ ขอสิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะคุณต้องก้าวผ่านตัวตนมากมาย จากมุมมองทางประวัติศาสตร์ของการดำรงอยู่ หรือแก่นแท้ หรือจิตวิญญาณหลายมิติของคุณ คุณเป็นตัวละครทุกประเภท ประสบการณ์เหล่านี้บางส่วนก็เจ็บปวด พวกเขาได้รับความท้าทายและยาก ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องก้าวผ่าน ความท้าทาย และปลดล็อกประวัติศาสตร์ที่อยู่ภายในร่างกายของคุณ โดยปล่อยให้เส้นใยที่เข้ารหัสแสงรวมตัวกันใหม่ ก่อตัวเป็นเกลียวใหม่ และโดยปล่อยให้ตัวคุณเองเปิดรับว่าข้อมูลนี้ใน DNA จะเป็นอย่างไร เสียบเข้ากับคุณ มันจะไม่สมเหตุสมผลเสมอไปสำหรับความคิดเชิงตรรกะของคุณ คุณจะได้เรียนรู้ว่า จิตใจที่มีเหตุผลของคุณ มีสถานที่ หน้าที่ และจุดประสงค์ แต่ไม่ใช่ตัวตนของคุณ หลายคนใช้ความคิดเชิงตรรกะมากเกินไป ถูกทำร้ายเมื่อคุณใช้มากเกินไป และใช้จิตใจที่มีเหตุผลในทางที่ผิด คุณจะสร้างความเครียดให้กับร่างกายของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องเข้าใจอย่างมีเหตุผล ในสิ่งที่คุณประสบอยู่เสมอไป ดูตัวเอง รักษาอารมณ์ขันตลอดเวลา และรักษาแนวคิดที่คุณกำลังพัฒนา คุณจะต้องผ่านหลายสิ่งหลายอย่าง เพราะคุณกำลังปีนบันไดของตัวตน ที่ประกอบด้วยระบบจักระของคุณ จักระเป็นศูนย์ข้อมูลด้านพลังงาน ที่เข้าสู่ช่วงชีวิตที่คุณเปิดใช้งาน หรือแสดงตัวตนในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง จำเป็นสำหรับคุณที่จะค้นพบตัวตนของคุณในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ ฟิลาเมนต์ที่เข้ารหัสด้วยแสงเป็นเครื่องมือของแสง ส่วนหนึ่งของแสงและการแสดงแสง ฟิลาเมนต์ที่เข้ารหัสด้วยแสงเหล่านี้มีอยู่ในเซลล์ของคุณ เป็นเส้นใยละเอียดคล้ายเกลียวจำนวนนับล้าน ในขณะที่ฟิลาเมนต์เข้ารหัสด้วยแสงคู่กันนั้น มีอยู่นอกร่างกายของคุณ ฟิลาเมนต์ที่เข้ารหัสด้วยแสง มีรูปทรงเลขาคณิตของภาษาของแสง ซึ่งบอกเล่าถึงตัวตนของคุณ ก่อนหน้านี้ฟิลาเมนต์ที่เข้ารหัสด้วยแสงเหล่านี้ไม่สามารถมายังโลกได้ เพราะมีมลพิษที่สร้างโดยทีมมืดที่กันพวกมันออกไป เส้นใยที่เข้ารหัสด้วยแสง เปรียบเสมือนรังสีของแสงที่มีรูปแบบทางเลขาคณิตของภาษา พวกเขามาหาคุณจากฐานข้อมูลจักรวาล และเก็บข้อมูลพวกคุณหลายคน อยู่ในจุดที่คุณไม่จำเป็นต้องทำการรักษาร่างกาย คุณต้องมีการศึกษาที่เกิดขึ้นเอง หรือปลูกฝังในร่างกายของคุณเพื่อสอนคุณ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ผู้คนบางคนบนโลกใบนี้ โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานกับคริสตัลจะเรียนรู้การเติมและกระตุ้นร่างกายอื่นๆ ด้วยเส้นใยเหล่านี้ บุคคลที่แสวงหาประสบการณ์นี้ จะมีเส้นใยที่กระตุ้นในร่างกายของพวกเขา เพื่อให้ข้อมูลในทันที และรู้ได้ทันที นี่คือสิ่งที่การศึกษากำลังพัฒนาไป จะมีสิ่งมีชีวิตที่จะช่วยคุณในเรื่องนี้ทั้งหมด คุณจะต้องสามารถรับรู้สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ และรับรู้ความเป็นจริงอื่นๆ ตามที่มีอยู่รอบตัวคุณ เมื่อข้อมูลในเส้นใยที่เข้ารหัสด้วยแสงกระจัดกระจาย ไม่มีการเผาไหม้ของห้องสมุด มันเป็นเพียงว่า หนังสือทุกเล่มถูกฉีกออกจากชั้นวาง และทิ้งไว้กลางห้อง ลองนึกภาพ ถ้าคุณเดินเข้าไปในห้องขนาดเท่าสนามกีฬาขนาดยักษ์ และหนังสือหรือข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ในห้องนั้น ถูกดึงออกจากชั้นวาง และทิ้งไว้กลางพื้น คุณสามารถหาอะไรได้นอกจากความบังเอิญ ใช่หรือไม่ เนื่องจากมนุษย์ไม่เชื่อในลำดับของโอกาส พวกเขาจึงไม่เคยปฏิบัติตามคำสั่งที่อยู่ภายในตัวของพวกเขา ข้อมูลในเส้นใยถูกทิ้งไว้ในตัวคุณ แต่ไม่มีทางมีเหตุผลที่จะทำความเข้าใจได้ แล้วในปัจจุบันนี้หาข้อมูลได้อย่างไร ข้อมูลกำลังจะเปิดเผยต่อตัวคุณ นั่นคือกระบวนการ คุณไม่ต้องไปหามัน เพราะการเปิดเผยนี้เป็นมรดกของคุณ คุณเป็นใครเมื่อ DNA เริ่มก่อตัวเป็นเกลียวใหม่ สายใหม่เหล่านี้จะเดินทางไปตามระบบประสาท ในร่างกายที่กำลังพัฒนาในเวลานี้ ความทรงจำจะหลั่งไหลเข้ามาในจิตสำนึกของคุณ คุณต้องทำงานเพื่อพัฒนาระบบประสาทนี้ เพื่อดึงแสงเข้าสู่ร่างกาย เพื่อให้ระบบออกซิเจนเรียนรู้วิธีเคลื่อนไหว ผ่านการเร่งพลังงานและเรียกความคิด ประสบการณ์เพิ่มเติมเข้าสู่ร่างกายของคุณ เมื่อกระบวนการนี้เริ่มเติบโตและหล่อเลี้ยงตัวเองในร่างกายของคุณ เพียงแค่สังเกตมัน เพราะคุณจะต้องการทราบวิธีเข้าถึงมัน การติดอยู่กับละครของคุณ ก็เหมือนกับการอ่านหนังสือของคุณเล่มหนึ่ง ซ้ำแล้วซ้ำอีก และปล่อยให้ข้อมูลทั้งหมดในหนังสือเล่มอื่นมารวมกัน ยังมีอีกมากมาย มีเรื่องราวทั้งหมด เรื่องราวทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณทั้งหมดของคุณ ในฐานะสมาชิกครอบครัวแห่งแสง คุณตกลงที่จะให้ร่างกายรับรู้ถึงการมีอยู่ของคุณ ทั้งหมดในร่างกาย คุณตกลงที่จะยอมรับสิ่งที่คุณได้ทำและส่วนต่างๆที่คุณได้เล่นในการดำรงอยู่ทั้งหมดเหล่านี้ จากนั้นจึงค้นหาความจริงที่แตกต่างกัน และเปลี่ยนแปลงตามข้อตกลงของคุณ ในฐานะตัวแทนของครอบครัวแห่งแสง คุณมีเจตจำนงเสรีในข้อตกลงนี้แน่นอน เกลียว3ชั้น นำคุณเข้าสู่ศูนย์ความรู้สึก ศูนย์ความรู้สึกคืออารมณ์ และอารมณ์คือถนน หรือสะพาน หรือตั๋ว ไปสู่ตัวตนฝ่ายวิญญาณ เมื่อผู้คนปฏิเสธตัวตนทางอารมณ์ พวกเขาไม่สามารถเข้าสู่ อาณาจักรแห่งจิตวิญญาณได้ พระเจ้าตรัสว่าจงรู้จักตนเอง รู้ใจตนเอง มันเป็นสิ่งเดียวกัน ข้อความนั้นได้รับบนโลกใบนี้ เมื่อนานมาแล้ว แต่มันบิดเบือน เพื่อให้ผู้คนไม่สามารถเข้าใจว่า พวกเขายิ่งใหญ่เพียงใด และสิ่งที่พวกเขาต้องทำคือ จัดเรียงตัวเองใหม่ DNA ถือรหัส มันมีพิมพ์เขียวของอัตลักษณ์ แผนการ สำหรับการดำรงอยู่ ประวัติศาสตร์ของจักรวาล และประวัติศาสตร์ของชีวิต ในสถานที่เฉพาะนี้ และถูกเก็บไว้ในเซลล์ของมนุษย์ DNA ดั้งเดิมของดาวเคราะห์ดวงนี้ มนุษย์อาศัยอยู่มีระบบพิมพ์เขียวทางพันธุกรรม ที่มีพื้นฐานมาจากหมายเลข 12 ดังนั้นสายพันธุกรรมทั้ง 12 สาย จึงเชื่อมโยง กับตัวแทนหรือแหล่งข้อมูลอื่นๆมากมาย ที่มีหมายเลข 12 จำไว้ว่าความเป็นจริง สะท้อนความเป็นจริง ข้อมูล 12 สายเชื่อมโยงมนุษย์กับศูนย์ข้อมูล ที่เกี่ยวข้องเข้าและออกจากร่างกาย ขณะที่โลกกำลังเข้าสู่การรวมกลุ่ม หรือจัดเรียงตามวัตถุประสงค์ ผู้ที่วางแผนดั้งเดิมจะกลับมา เพื่อกระตุ้นระบบ 12 เกลียว ในสิ่งมีชีวิต ที่ครอบครองมนุษย์จนถึงปัจจุบัน และทำให้ โลกกลับมา อยู่บนเส้นทางของมัน เมื่อห้องสมุดชีวภาพถูกสร้างขึ้น จากหลายยุคหลายสมัยมาแล้ว มีการตัดสินใจแล้วว่า ผู้ดูแลโลกจะถือกุญแจ เพื่อปลดล็อกข้อมูล ที่เก็บไว้ในห้องสมุดที่มีชีวิตนี้ สิ่งนี้เชื่อมโยงกับศูนย์ข้อมูลทั้ง 12 แห่งอย่างไร เมื่อระบบจักระของมนุษย์เชื่อมต่อกัน เปิดและเปิดใช้งาน ข้อมูลจะเริ่มค้นหาการแสดงออก และพร้อมใช้งาน มีบางสิ่งที่จะเข้ารหัส หรือเรียกข้อมูลนี้ นำไปสู่ระดับแนวหน้าของการดำรงอยู่ เพื่อให้มันเริ่มแสดงออกเมื่อคุณติดอยู่ในศูนย์ข้อมูล 7 ในร่างกายของคุณ และ 5 นอกร่างกายของคุณ คุณก็พร้อมที่จะรับพลังงานผ่านศูนย์ข้อมูลอีก 12 ชุด เมื่อคุณเปิดใช้งานจักระทั้ง 12 ของตัวเอง คุณจะเชื่อมต่อกับพลังงานที่เก็บไว้ในชุดศูนย์ 12 ชุด คู่ขนานกัน จะกระตุ้นกระบวนการของคุณต่อไป ในที่สุดสิ่งนี้จะนำสมองไปสู่การทำงานที่เหมือนคอมพิวเตอร์อย่างสมบูรณ์และสมบูรณ์ ความเป็นจริงคู่ขนานทั้ง 12 วิธี สามารถปลดล็อกข้อมูลที่ถูกซ่อนไว้ได้ มีหลายขั้นตอนในการปลดล็อกข้อมูลนี้ คุณสามารถเปรียบเทียบสิ่งนี้กับการรักษาความปลอดภัยระดับลึกของรัฐบาล ซึ่งใช้ลายนิ้วมือและรอยประทับระดับต่างๆ เพื่อเข้าถึงข้อมูลส่วนสุดท้าย มีหลายวิธีที่สิ่งต่างๆจะต้องเชื่อมต่อกัน หากมีการเก็บข้อมูลที่เป็นความลับ การกระตุ้น 12 สายของ DNA เกิดขึ้นพร้อมกับการกระตุ้นการหมุน การเคลื่อนไหว และการเปิดศูนย์กลางข้อมูลทั้ง 12 แห่ง จักระทั้ง 12 เป็นแผนพลังอีเทอร์ เป็นจุดเริ่มต้นของการเชื่อมต่อของการหมุนของ 12 เมื่อการจัดตำแหน่งพลังงานนี้เกิดขึ้น มันจะดึงและดึงพลังงานเข้าสู่ดวงดาวทั้ง 12 ดวงในระบบสุริยะของคุณ ร่างกายเหล่านี้จะเริ่มป้อนพลังงานกลับคืนสู่โลก พวกมันจะกระตุ้นตัวเองด้วยการปล่อยสิ่งที่พวกเขาถือไว้ เพื่อให้โลกสามารถมีชีวิตขึ้นมาทางชีวภาพ ตัวอย่างเช่น มีกลุ่ม 12 จักรวาล 12 จักรวาลเหล่านี้หมุนวนมากขึ้นเรื่อยๆ จะเกิดความโกลาหลของจิตสำนึกใหม่ ผ่านการหมุนของศูนย์กลางทั้ง 12 แห่ง เพราะเมื่อศูนย์กลางพลังงานทั้ง 12 นี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง 05 ชั้นนอก เริ่มเชื่อมโยงตัวเอง กลับคืนสู่โลก พลังงานใหม่จะหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่น่าเชื่อ